นั่นไง
เด็กฝึกงาน
ไม่ได้
วันหยุดก็ต้องฝึกงาน เหยียบไปเลย ได้ป่ะ ตามมาเลย น้อง ดูมุม ดูหน้าผ้า อันนี้เบาสบาย
ใช่ เออ
โอ้โหอะไรวะ โอ้สบายจังเลยวันนี้ มีเด็กอยากได้ตังค์ <laughs> อยากได้ตังค์ก็ต้องทำงาน ผ้าข้างในไม่ตรงเลย นะมุมด้านเนี้ย ตรงว่า
มันจะตรง ด้านนี้มัน
ยกขึ้นมาใหม่สองอันเลย เอาไม่เป็นไร ถ้างั้นน่ะ ได้อยู่
ไม่
ไม่เป็นไร ใส่เลย เดี๋ยวค่อยมาดึงข้างหลังไง
ก็จะไปยังไงอ่ะ
เดินข้างๆดิ นั่นแหละ ยังไม่ต้องใส่ด้านข้างมาดึงข้างหลังกัน
นะ
ดึงข้างหลังครับ ใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ยสองนาทีสามนาทีแล้วเนี่ย ที่นอนตัวเดียวเนี่ย เอามุมลงก่อนดิ
ฮะ
เอามุมลงก่อน มุม อ่า โอเคช้อนแล้วดันเข้าไปเลย
ไหนว่า
ได้ละ ช้อนผ้าก่อนดันเข้าไปโอเคเก่งมาก
แค่นี้
Very good
อ๋อ
Very good job อ่าเดี๋ยวพาไปดูสไปเดอร์แมน
เย่
เป็นรางวัล
หืม
โอเค
โอเค
นี่ฝีมือลูกชาย ไปละ